สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่เด้อจ้า อย่างแรกเนื้องัว ข้อยใส่เนื้องัวติดมันเด้อจ้ะจั่งสิแซ่บเวลาเอาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อจ้ะเนี่ย อันนี้เนื้องัวกิโลหนึ่งเด้อจ้ะ ปริมาณตามต้องการเนาะจ้ะ เพราะว่าแล้วแต่คนน้อยคนหลายเราเพิ่มลดได้เด้อจ้ะ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อที่เฮ็ดมื้อนั้นล่ะจ้ะ ออกจากช่องฟรีซ อันนี้ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเพิ่งตำแล้วใหม่ๆหอมกรุ่ยอยู่นี่จ้ะ นี่น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดเอาเฮ็ดซุปน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสิแซ่บจ้ะ อยู่เมืองไทยหาซื้อง่ายข้อยเอามาจากเมืองไทยพุ่นละจ้า อันนี้ผงรสดีจ้ะ นี่ชูรส อันนี้เต้าเจี้ยวด้วยจ้ะ ที่สีเป็นแบบนี้เพราะว่าขอยเอาไปตวงน้ำมันหอยก่อน ทัพพีมันเลยติดเอ่อน้ำมันหอยเลยเป็นสีนี้จ้า อันนี้น้ำมันหอย อันนี้ซีอิ๊วขาว อันนี้คนอร์ก้อนด้วยจ้ะข้อยสิใส่คนอร์ก้อนสองก้อน แล้วก็เครื่องปรุง เนี่ยเครื่องเอ่อต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้ะเนี่ยข้อยสิใส่ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่จ้ะเราจะเอายี่ห้อหยังก็ได้ มันใส่ได้ทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยจ้ะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดน้ำตกเด้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวธรรมดาบ่มีน้ำตกดอกจ้ะ ด้านหลังมันจะเป็นจั่งซี้ อันนี้ใส่ซองเดียวเพราะว่าหม้อห้าลิตรห้าลิตรนี่ใส่น้ำบ่ถึงห้าลิตรดอกจ้ะ ถ้าเฮ็ดปริมาณมาก ก็ใส่สองซองเด้อจ้ะเข้มข้นแซ่บ แล้วข้อยสิใส่กระบวยนี่ตวงเด้อจ้ะเนี่ย กระบวย พวกรสดีพวกไอ้ซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวหยังหมู่เนี่ยข้อยสิใส่อันนี้ตวงบ่เต็มดีดอกจ้ะกระบวยนี่ ถ้าเราเฮ็ดหลายเราก็เพิ่มจำนวนจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือ ต้มน้ำซุปเลยจ้ะต้มน้ำซุปต้มเนื้อเลยจ้า ข้อยสิใส่น้ำลงไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เพราะว่าเราจะใส่เนื้อลงไปต้มเนาะไปตุ๋น เราบ่ต้องไปใส่น้ำเต็ม ใส่น้ำประมาณ หม้อนี่ก็ประมาณสามลิตรเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มที่หลังได้ เริ่มแรกพอเอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟแล้วเด้อจ้า เราก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยเราบ่ต้องให้รอน้ำเดือดดอกจ้ะ ใส่เนื้อลงไปเลย ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยจ้ะนี่ รากผักชีกระเทียมพริกไทย อันนี้เครื่องปรุงด้วยจ้ะ ใส่ลงไปเลย หอมหอมเด้ น้ำตาลกรวด รสดี ชูรส ใส่ผงคนอร์ก่อน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวถ้าน้ำซุปแซ่บมันก็แซ่บเลยจ้ะเฮาเฮ็ดเข้มน้ำซุปเข้มข้นแซ่บ ถ้าไอ้ เฮาบ่ใส่เครื่องหลายมันก็บ่แซ่บดอกจ้ะ ใส่สองก้อนมันจะได้เข้มข้นจ้ะ รสชาติเข้มข้นมันจะได้แซ่บๆก๋วยเตี๋ยว น้ำมันหอย ช่วงนี้มีผักหลายเนาะจ้ะ เลยอยากกินก๋วยเตี๋ยว ผักคะน้าผักบุ้งผักซี จีน โหระพา ใบผักซีเลื่อย ใส่กินก็ไป ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถ้ามัก เราใส่ส่วนผสมไปจั่งซี้ตั้งหม้อเดือด แล้วเราค่อยซิมรสชาติใหม่จ้าว่าขาดเหลือหยังค่อยเพิ่มได้ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อให้เดือดพออันเริ่มเดือดแล้วเราจั่งผ่อนไฟลงเด้อจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง นี่น้ำเดือดแล้วเราก็ลดไฟลงได้จ้า แล้วค่อยต้มไป จนว่า เนื้อสุกเปื่อยพอใจพุ่นละจ้ะ ตอนนี้เราจะมาซิมรสชาติเด้อจ้า ว่าขาดเหลืออีหยังแหน่ รสชาติพอดีเลยเด้อจ้ะ ถ้าซิมแล้วบ่พอดี ขาดน้ำตาลหรือว่า เอ่อความเค็มก็ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มเด้อจ้า ใส่เพิ่มนิดๆหน่อยๆจนว่าแซ่บพุ่นละจ้ะซิมเบิ่งอ่ะ อันนี้มันแซ่บแล้วจ้ะหอมหอมจ้ะ หอมหอมน้ำซุป ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ซีอิ๊วดำนำเด้อจ้ะแต่ว่าข้อยบ่มักซีอิ๊วดำ เพราะว่าสีแบบนี้มันก็งามอยู่แล้วนี่จ้ะ สีนี้มันก็งามแล้ว แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ซีอิ๊วดำ แล้วในระหว่างที่ ต้มเนื้อเนี่ยเดี๋ยวสิพาไปเก็บผักในสวนด้วยจ้ะผักคะน้าผักบุ้ง แล้วก็โหระพาผักชีใบเลื่อย เอามาเตรียมใส่ก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ไปไปเก็บผักกัน เบิ่งผักคะน้ายอดอ้วอ้วจ้ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้เนาะคะน้าไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว พุ่นน่ะ ย่างอวบเลย หักดังโป๊ะโป๊ะ บ่ได้เอามีดมาตัดง่ายเดี๋ยวต้นมันสิโยกหักเอา ผักคะน้า ใส่ผักคะน้าผักบุ้ง เดี๋ยวหาหมองหักง่ายๆก่อน หักง่ายๆหักง่ายๆ ตำนี้ก็พอละเดี๋ยวไปเอาผักบุ้งอีกก่อน มึงผักบุ้งดู งามงาม ค่อยเก็บกินไปแล้วรอบนึงเด้อจ้ะนี่ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเนาะจ้ะเฮ็ดกะเหลากินก็แซ่บเด้นี่ ถ้าเฮาเด็ดมันก็จะแตกใหม่เนาะ หัวดีขนาด เสียงโปกโปกอยู่ ยังกรอบเลย พุ่นน่ะ เด็ดไปทีละหน่อยก็ได้ดอกอยู่ใกล้ๆจะได้บ่เหี่ยวจริง ไปที่นี่ก็สิเก็บไอ้ผักชีใบเลื่อยจักหน่อย ชีใบเลื่อยโอ้ยแดดร้อนแต่ว่ามื้อนี้มื้อเช้าครึ้มตอนนี้ร้อน ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บได้จ้ะนี่ ว่าสิแหย่ผักชีใบเลื่อยปลูกลง ดินในกระถางไง ยังบ่ได้เฮ็ดเลย แดดเผามันเด้นี่มันด่าง อันนี้ใบโหระพาเด้อจ้ะ ห้อยเด็ด ไปกินแล้วมันแตกอีกแล้วนะแห้งเด็ดแห้งแตกเด้อจ้ะ โหระพาเอาไว้กินกับเนาะ แซ่บ หอมกินกับขนมเส้นอย่างแซ่บ พูดนะนี่ก็โหระพาจ้ะ กำลังงามเลย ปลูกกินเองเนาะต้องการยามใดก็มาเด็ดเอาในสวนง่าย ไปเอาผักไปล้างเลยจ้ะที่นี่ นี่จ้ะ ผักเอามาล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยเลยจ้ะผักคะน้าผักบุ้ง อันนี้ถั่วงอกซื้อมา นี่โหระพาจ้ะไว้กินกับ ผักชีจีนต้นหอม แล้วก็มีใบผักชีใบเลื่อยน้ำนี่จ้ะ ถ้าผู้มักก็เอาใส่เป็นน้ำมันหอมด้วยจ้า นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งเอาแช่น้ำแล้วด้วยจ้ะจะนิ่ม ส่วนหมู่นี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงด้วยจ้ะนี่ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปเอามาจากบ้านเฮาพุ่นละ พริกไทยป่น ก็มีเครื่องปรุงปกตินะจ๊ะน้ำส้มน้ำตาลพริกป่นถั่วป่นน้ำปลาแค่นั้นละจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูหม้อก๋วยเตี๋ยวกันเด้อจ้ะ ปันนี้เนื้อเปื่อยแล้ว นี่จ้าน้ำซุป ดูเนื้อเปื่อยดีดีดูพุ่นน่ะ มันหย่องเลย หอม มาที่นี่ข่อยจะลูกชิ้นลงไปต้มใส่ใน หม้อน้ำซุปนี่เลยเด้อจ้า ใส่ลงไปเลยมักจักหน่วยก็ใส่ลงไปเด้อจ้าชิ้นชิ้นเนื้อเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อจ้ะ เดี๋ยวใส่ลงไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึง นี่จ้าลูกชิ้น เอาลูกชิ้นใส่ลงไปต้ม ลอยขึ้นมาแล้ว ดูใส่เบื้องหน้าตาไก่ด้วยจ้ะ น่ากินขนาดเชียวเด้เนี่ย คุณน่ะ หน้าตาน่ากินกลิ่นหอมฉุยเลย มาที่นี่เดี๋ยวไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกินเลยจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อยั่วๆมาแล้วจ้า เบิ่งเนื้อติดมันดูคุณน่ะน่ากินบ่จ้าเพื่อนๆเนื้อติดมันแล้วก็ลูกชิ้น หน้าตาน่ากินน่ากินเด้อจ้ะ มาเด้อมากินนำกันจ้า ผักกับก็มีเด้เนี่ย อันนี้ถั่วงอก กับโหระพา เอากินกับ ถ้ามักใส่ใบผักชีใบเลื่อยเพิ่มก็ใส่เพิ่มได้จ้ะนี่ ข่อยมักใส่ใบ ผักหลายๆจะได้แซ่บ นี่กระเทียมเจียว ใส่หลายๆเนื้อหั่นแล้วจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า